ให้ให้เล่นกัน
ว่าไงครับ เอ็น บี
เรียนแก๊ง
ครับอันนี้อ่ะอันนี้ผมขออันนี้พูดถึงย้อนกลับไปเรื่องไอ้นี้หนึ่งครับพี่เรื่องที่อัพคนเข้าออกครับพี่
อ่า
ก็คืออ่า กฎอะเราเพิ่งตั้งเมื่อกี้ถูกไหมครับ ว่าห้ามอัพ ก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หรือเมื่อวันก่อนเนี่ยที่จบกับอ่าคาบุกิครับผมยังเอาคนออกได้อยู่เลยครับสองคนอ่ะ
เพิ่งมาโหวตวันนี้
อัพอัพนี่คือขึ้นขึ้นนี้เปล่า
อะไรนะพี่
คืออันเนี้ย story มันมันมันไอเนี้ยเรื่อง
ไม่เท่ากับว่าถ้างั้นอ่ะคือคุณก็เอาคุณก็เอาสองคนนั้นกลับมาได้นะ
ผม
ถ้าสมมติจะโหวตอย่างนี้
ผมตามไม่ได้แล้วครับ
โอ้แล้วมันผิด ที่
ก็สภาให้เอาออกครับวันนั้นอ่ะ
สภาให้ออกหรือเรามาบอกให้สภาเอาออกขออีกรอบหนึ่ง
ก็ก็สภาอนุญาตให้เอาออกอะครับ ก็ผมบอกว่าผมจะเอาคนออกแก๊งสภาก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร
ถูกต้องครับปกติเอาออกแก๊งเราไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว แต่ถ้าจำนวนคุณเข้ามาเนี่ยอีกสองคนน่ะมันได้ ผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันได้แค่สองเท่านั้นครับ
เจ็ดเอาไงเพื่อนได้แค่สอง เจ็ด
อ่ะโอเคครับผมว่าประมาณนี้สภาสภาน่าน่าจะ เหนื่อยแล้วครับสภาด้วย
พี่กอฟครับตำรวจขออนุญาต
ก็ตำรวจนิดนึงครับ
อะไรนะ
ผมเอ่อเมื่อกี้ตำรวจปรึกษากันนะครับมี ข้อเสนอเอ้ยไม่ให้ครับมีมีรูปแบบการเล่น ให้แบบให้แก๊งเพิ่มครับจะได้แบบมีความสนใจในการมีบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ เออเมื่อกี้ท่านตำรวจไปคุยกันมาครับ เอออยากจะมีสวัสดิการให้แก๊งที่มีบ้านนะครับ เออเลือกใช้สิทธิ์ในการใช้เหมาจ่ายได้
แต่แต่เราได้สองคน
อ่ะโอเคเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่ตำรวจมอบให้สำหรับแก๊งที่มีบ้าน
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
อันนี้ผมเอ่อชี้แจงเบื้องต้นนะครับที่ผมคุยกันมาเมื่อสักครู่ ก็คือแก๊งที่มีบ้านและมี story ตำรวจสามารถอนุญาตให้ใช้เหมาจ่ายได้ก็คือในกรณีที่คุณมี story ไม่ว่าคุณจะโดนจับคดีอะไรก็แล้วแต่ jail ปกติใช้ unjail ปกติแต่ว่าไม่ปรับไม่ใส่บิลทุกกรณีครับ
แล้วขึ้น tier queen
แล้วก็ rate ราคาที่คุยกันเบื้องต้นจะเป็น
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ขึ้นเพื่อนเขาไม่ให้ขึ้น
เอ่อผมคิดตาม
แล้วเขาไม่ให้เราขึ้น
ใบเอ๋อนะครับปกติเคสอุ้มหนึ่งเคส บิลละสองหมื่น
ว่าเราเริ่มไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นทำร้ายร่างกายหรือขัดขวางมันก็จะคากันไปใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะเหมาเป็นราคาห้าต่อหนึ่งสมมุติคุณเล่นกันสิบใบ ผมจะคูณห้าไปก็เป็นห้าสิบใบราคาสองหมื่นก็เท่ากับหนึ่ง เอ็ม แล้วก็ในระหว่าง story ก็จะไม่มีการใส่บิลเพิ่มเติม
ตามตามหลักกฎถ้าเป็นกฎเก่า
แทง
ถ้าเป็นกฎเก่ายังไม่
ใช่ครับอันนี้คือ
สามารถขึ้นได้เลยปะ
เพิ่มได้เออ
ทุกคดีเลยครับ
แทงยิง
แต่เมื่อกี้มันเขาเพิ่งมา
ใช่ครับ
เมื่อกี้เนี่ย
เออ
มันจะวุ่นวายไหม
มันเหมือนกับว่าเป็นสวัสดิการให้บ้านแก๊ง
ไม่ อันนั้นไปคุยกันเองดีกว่าไหม
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเรื่องเนี้ย เอาไว้ประชุมใหญ่ทีเดียวตอนนี้คนเริ่มจางแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราจะยอมไหมเนี่ย
ไม่ยอม
อันนี้อันนี้ฝากไว้ให้พิจารณาอะไรครับเผื่อจะได้แบบอยากมีบ้านกันมากขึ้น
อ่า
เราไม่ยอมใช่ไหมเพื่อน
งั้นงั้นผมขออีกเรื่องผมขอผมขอกลับไปสรุปเรื่องที่เกมเสนอก่อนอันนี้สั้นๆครับเรื่องกล่องซ่อมหน่วยงานตอนถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่ามีการชนเกิดขึ้น อันนี้ตำรวจได้คุยกันแล้วเหมือนกันครับ ก็คือใช้กล่องตัวเองเหมือนเดิม เพราะว่าตำรวจก็พกกล่องได้แค่สิบกล่องเหมือนกันครับ ถ้ารถตำรวจโดนยิงหรือตำรวจพังอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องซ่อมของตัวเองด้วยครับ ซึ่งการไล่เคสอุ้ม เราก็ต้องเตรียมพร้อมเหมือนที่คุยกันไว้ อันนี้ก็ให้ใช้กล่องตัวเอง อันนี้คือคุยกันณสภาตรงนี้
อ่ะว่าไงครับ
ว่าไงเมีย
อ่าพี่เพชรเมื่อเย็นนี้พี่เพชรจำได้ไหมครับที่เกมเดินมาหาพี่เพชรอะที่เกมบอกว่าพี่เพชรครับผมจะมาคนแล้วพี่เพชรบอกว่าเดี๋ยวรอประชุมคืนนี้ก่อนจริงๆอะกดเมื่อกี้มันเพิ่งตั้งเมื่อกี้ป่ะครับพี่
ไม่เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือปกติพี่บอกเลยนะพี่ก็ไม่ได้ใครเพิ่มเหมือนกันครับมันคือกฎดั้งเดิมเลย
ไม่ไม่เอางี้คือตอนแรกเพชรมันมาถามระหว่างที่ประชุมสภานี่แหละก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันต้องให้ทุกคนรับรู้ไงว่าเฮ้ยเขาจะเอายังไงแต่พูดจริงๆนะถ้ามันเป็นเรื่องเคส by เคสเนี่ยเองสามารถไปคุยกับฝั่งตรงข้ามเองได้ถ้าเขายอมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับเพราะผมก็มองแบบพี่แหละครับเคส by เคสอะมันเพิ่งตั้งกฎเมื่อกี้นี้ใช่ใช่
ไม่ใช่คือที่พี่ตูนสื่อคือให้คุณน่ะไปคุยกันเองว่าถ้าคุณจะเพิ่มคุณขอเขาเพิ่มได้ไหมอันนั้นที่ตัวพวกคุณแต่ถ้าฝั่งสภาก็ต้องทำหน้าที่ของสภาเหมือนกัน
ก็คือออกได้ใช่ไหมครับพี่ถ้าพูดจริงๆ
ก็สามารถเอากลับมาได้เหมือนกันก็พี่บอกแล้วว่าสองคนนั้นเอากลับมาได้ครับ
ไม่ผมผมตามไม่ได้แล้วดิพี่สองคนนั้นอ่ะ
อ่ะก็สิ่งที่เราบอกคือวันนั้นเท่าที่ฟังมาคือเขาไม่ว่างเข้าแล้วนี่สองคนนั้นอ่ะถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่
อ่าเพราะฉะนั้นกฎข้อเนี้ยพี่พูดเลยนะว่า story ถ้ามันดำเนินไม่ว่าจะเป็นคู่ตอนที่เล่นคิงไซส์ถ้าคิงไซส์จำได้ตอนอบูผมก็ไม่ให้เหมือนกันกรณีนั้นผมให้เท่ากันหมด
ก็ก็เพราะฝั่งนั้นเขาเขา
ไม่ยินยอม
ไม่ยินยอม
ถูกต้องก็ไม่ได้
แต่ถ้าอันเนี้ยฝั่งตรงข้ามยินยอมเราก็ให้ได้ครับ
ต้องต้องคุยเป็นเคส by เคส
ใช่เพราะอันนี้ถามคิงไซส์ได้ครับคิงไซส์กับบูก็เคยแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ผมก็ไม่ให้ตามที่คุยสภาเลยเพราะตอนนั้นเหมือนคิงไซส์ไม่ว่างพัก story ถูกต้องไหมแต่จะมีการเพิ่มผมก็ไม่ให้กรณีเดียวกันครับ
ครับแล้วอย่างนี้สองคนที่แบบเอาออกไปเงี้ยครับหาคนอื่นมาแทนเพิ่มได้สองคนได้ไหมครับต้องได้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราคุยคุยกันหลังจากนั้นไงเดี๋ยวคุยตรงนี้ให้เสร็จเจม
ได้เองไปคุยกันมาก่อนแล้วมาคุยส่วนตัวอีกทีก็ได้
ได้มันได้
แต่ว่าส่วนตัวต้องเอาคู่กรณีมาด้วยนะ
เราแค่หาแค่เพิ่มอีกคนหนึ่งอ่ะ
เนี่ยคู่กรณีอยู่ข้างหน้าถ้าเรื่องสภามีอยู่ประมาณนี้ครับ
คู่กรณีอยู่หน้าเพื่อน
อ่าโอเคครับขอบคุณทุกแก๊งมากครับสำหรับวันนี้แล้วก็
ไม่ให้อ่ะที่เขา
ขออภัยที่
คำว่าอัพ
ล่วงเวลามามากๆนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนดีขึ้นนะครับในส่วนแก๊ง
เอาพูดงี้ก่อนไอ้เรื่องสล็อตเนี่ยสำหรับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เรื่องคน
จะคุยต่อไหม
เรื่องคนสลับให้เท่าเท่าเดิม
ก็ฟังได้เลย
ไม่น่ามีปัญหา
แต่ว่าเราให้พวก
แก๊งที่เกี่ยวข้อง
ต้องคุย
คุยเลยไหมพี่ซี
ใช่ไหมครับ
พี่จีครับ
ไม่สามารถเพิ่มได้ใช่ไหม
พาซ่าคาบุกิ เอ็น บี เอ คุยกันได้เลย
ที่ที่ลงตัวแล้วก็คือเขาไม่เพิ่มให้
แต่ว่า
เพิ่มเพิ่ม tier ไม่ได้เขาไม่ให้เพิ่ม tier นอกจากเราจะคุยกับเขาแล้วเขาโอเค
อธิบายเรื่อง story อันนี้ก่อนทำไมมีสามแก๊งมันยังไงนะอธิบายให้ฟัง
เออ story นี้คือเริ่มแรก เอ็น บี เอ ไปขอสีม่วงให้เปลี่ยนชุดถูกต้องไหมสีม่วง
ใช่ค่ะ
อ่ะซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสีนี้แล้วเขาก็ไปแทง เพราะว่าเหมือนเขาไม่ยอมเปลี่ยน แล้วต่อมาเนี่ยเคอร์เรนเนี่ยมันมีกรณีพลาดคำว่ากรณีพลาดเนี่ยคือ เขาเข้าไปในวงตอนแรกวงไฟพี่ แล้วเขาโดนแทงอันนั้นอ่ะไม่สามารถซื้อ story ได้อยู่แล้ว แต่กรณีที่สองเนี่ยคือเขาใส่ชุดเคอร์เรนไปแล้วมีการแทงเกิดขึ้น มันทำให้สามารถซื้อเรื่องติด โดยที่ฝั่งคาบุกิกับคาซ่าเนี่ยเขาถอยก่อนเพราะอันเนี้ยมันสองหนึ่งได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เคอร์เรนเล่นไปแล้วไงครับเคอร์เรนเล่นก่อนแล้วพี่กอฟเขาก็บอกว่าให้ cooldown ห้าวันคือคาบุกิกับคาซ่าห้ามมายุ่ง ให้เวลาห้าวันในการเซตตัวของ เอ็น บี เอ เพื่อที่จะให้พักฟื้นแล้วหลังจากห้าวันอ่ะ ก็มาต่อ story กันในส่วนของอันนี้
ว่าตอนเนี้ย story ต่อไปเนี่ยหลังจากห้าวันเนี่ยคือคาบุกิคาซ่า
ใช่ครับ
ตอนหนึ่ง เอ็น บี เอ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
เอางี้ story เนี่ย เอ็น บี เอ ก็เสียเปรียบอยู่แล้วเองอยากขออะไรเองขอเขาเลย
นั่นแหละครับที่ที่ผมที่ผมคุยกับพี่ตูนไปนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับที่ขอไปนั่นแหละครับพี่ตูน
ไม่ไม่คือเราจะมาใช้ว่าแบบขอพี่ตูนหรือขอสภามันไม่ได้เราต้องขอเขานะ
เข้าใจคือขอกูอ่ะได้แต่กูก็ต้องถามเขาไง
คืออันนี้มันคือ story
บอกไปขอเพิ่มคน
ใช่อันนี้มันคือ story มันไม่ใช่กิจกรรม
ให้ได้
ขอไหม
เออขอเพิ่มคนอ่ะลองขอเพิ่มคนไป
พูดไปเลยพูดไปเลยก็ได้
ขอขอขอเพิ่มคนได้ไหมครับ
เพิ่มนี้เพิ่มเต็มสล็อตสิบแปดใช่ไหมครับ หรือว่าเพิ่มไป up tier ครับ
เท่าไหร่
ใจเย็นครับใจอย่าตีกันครับ
ไม่เกินเขาอ่ะ
เอาเอาไม่เกิน queen นะครับเอาเท่า queen อ่ะเอาเท่าของเท่าของคุณนะครับ
มันจะได้สนุก
ถ้าเกิน
มันจะได้
สี่คน
ไม่ได้อะค่ะ
มันจะได้
หมายถึงว่าเขาบอกไม่เกิน queen นะ
ใช่ครับผมได้ครับขอไม่เกิน queen ครับ
ใช่มันจะได้แบบว่าเล่นกันแบบว่าสนุกสนุกไง
เอาจริง สำหรับผมนะผมขอเสริมหน่อยมันน่าจะสูสีมากขึ้นนะผมมองว่ายังไงเขาก็เสียเปรียบอยู่แล้ว
คืออันเนี้ยคือเมย์ได้คุยกับสล็อตคนที่จะเข้ามา
อ๋ออันนั้นอันนั้นอ๋ออันนั้นคือคือเพิ่มแค่หนึ่งคนครับเหมือนโอนลอยอ่ะ
ใช่ค่ะ คือตอนเนี้ยเมย์จะบอกว่าเมย์คุยกับทางคาซ่าแล้วก็กับทางพี่ที่จะเข้ามาในสล็อต เอ็น บี เอ เรียบร้อยแล้วอะเมย์อยากให้อันเนี้ยคือมันเป็นก่อนที่จะมีประชุมสภาวันเนี้ยคือเมย์ปล่อยให้อ่ะอย่างที่คุณเกมบอกว่าตอนเนี้ยสล็อตเหลือแค่สิบหกถูกไหมคะ คือตอนเนี้ยถ้าจะเพิ่มสิบแปดอะเมย์โอเคนะ แต่ถ้าจะ up ถึง queen อะน่าจะมีหลายคนไม่โอเค เพราะว่าตอนที่คุณมาเปิดอะคือคุณอยู่ tier jack อยู่อะค่ะ
เจ็ด
การมาเพิ่มเป็น tier queen มันก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้าง
มันมาอีกแล้ว
ถือว่ามีผลกับ gameplay นะคะ
อ๋อก็สรุปว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือเมย์ให้ให้ได้สูงสุดคือถึงแจ็คอะค่ะ เต็มแจ็ค
เต็มแจ็คได้เท่าไหร่วะ
สิบแปด
มันก็คือไม่ได้นั่นแหละครับ มันก็คือไม่ได้นั่นแหละ
ก็คือนั่นแหละครับ
กรณีสิบแปดนี่เขาสามารถสลับสล็อตได้ไหมแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเอ่อสล็อตแก๊งอื่นนะ
อันนี้อันนี้กูถามหน่อยตก อันเนี้ย story เนี้ยพอโทษทีพอดีตอนที่คุยกันผมไม่อยู่ อยากรู้ว่า ประกาศเล่นไปแล้วเหรอกำหนดหรือยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
ยังยังไม่ได้ประกาศใบเลยครับยังเลยครับยังเลยครับพี่ตูน
แต่ยังไม่คุยใบยังไม่คุยใบแต่คุยแต่คุยเรียบร้อยแล้วว่ามี story พี่
แบบว่าจะโดนสองหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แบบยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรครับแค่บอกว่าจะโดนสองหนึ่งเฉยๆครับแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ยังแบบไม่ได้คุยแบบแค่แบบสองหนึ่งแค่นั้นนะครับจบเลยแล้วก็ตัดจบไปวันนั้นเลยครับแล้วก็เล่นเคยเล่นก่อน
อันเนี้ยคือเมย์คิดไปแล้วว่าจะต้องมีเรื่องแบบเนี้ย วันนั้นน่ะตั้งแต่วันที่มาคุยกันที่สภาเมย์ถึงยืนรอจน
อืม
เอ็น บี เอ อ่ะคุยกับเคอร์เรนเสร็จเพื่อที่มาถามย้ำเรื่องเนี้ยอีกทีหนึ่ง
อืม
จนเมย์ได้คำตอบชัวร์ๆจากปากสภาแล้วว่าจะไม่มีการเพิ่มสล็อตหรือสลับสล็อตแต่วันเนี้ยเมย์ก็อ่ะคุณไม่เต็มแต่ว่าเมย์ก็มองเออเนี่ยคุณเสียเปรียบแหละเพราะว่ามันเป็นการสองรุมหนึ่งแต่คือเมย์ให้ได้ถึงแค่เต็ม tier แจ็คอะค่ะ
นั้นงานหนึ่งหนึ่งไหมครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณแทงสอง
เออไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบว่าทีละหนึ่งหนึ่งไง
ไม่อันนี้คุยกันเองได้ลองคุยกันเลย
อันนี้แค่ผมแค่ถามเฉยๆครับ
เฮ้ยเอาเอางี้เอางี้ไหมครับผมขอไม่ up tier ก็ได้จบสองหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งกับผมต่อไหมครับ
ได้เหรอคะสภาอันนี้
แค่ถามเฉยๆแค่ถามเฉยๆครับแค่ถามผมกับคุณเนี่ยผมกับคุณเนี่ย
คุณกำลังคุยกันอยู่
เออผมกับคุณครับไม่เกี่ยวกับสภา
ยังไม่ได้ว่าอะไรแค่
ผมสั่งให้ใครเล่นไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คุยกันเองได้จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้หมดเลย
อืม
เห็นครับเราก็เพิ่งเล่นกันมานะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกครับมีแผลก็ต้องล้างแผลน้อย
ผมขอนี่ไงเสร็จปุ๊บอะคุณหนึ่งหนึ่งต่อเลยกับผมไหมแค่นั้นเองผมผมไม่ได้แค่แค่อยากรู้ครับว่าจะเอาไหมไม่เอาเอา
อันนี้อันนี้คุณโมโหที่เมย์ไม่ให้คุณอัพสล็อตไปถึงคุยเหรอคะ
ถามไม่เฉยครับถามไม่เฉยครับ
ไม่เฉย
อันนี้เราให้ตกลงกันนะครับไม่
ไอ้เจ๊กูจะหลุด
ลองตกลงกันดู
ใช่คือคุณคุยเฉพาะ story ที่กำลังจะถึงก่อนได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อแล้วถามไม่เฉยครับผมแค่ถามไม่เฉยไงผมก็บอกไปแล้วว่าถามไม่เฉยสรุปว่าไม่ได้เนาะโอเคครับต่อเลยครับ
ก็คือว่าตอนนี้ทางฝั่งเขาให้เล่นแค่ไม่เกินสิบแปดถูกไหมครับให้ เอ็น บี เอ เพิ่มได้ก็คือสิบแปดเท่าแจ็คเท่านั้นถูกไหม
ครับพี่ตามนั้นที่เขาคุยมาเป็นไงครับพี่
นั่นนะครับพี่ตูนตอนนี้ก็
จะเล่นกันยังไงต่อเลยอ่ะ
อ่ะนั้นนั้นนั้นตอนเนี้ย
เดี๋ยวยังไม่คุยครับยังไม่คุยอีกห้าวันค่อยมาคุยครับมีโปรเทคอยู่ครับ
อ๋อได้ได้ได้โอเคอย่างนั้นก็ได้
แต่เราสามารถ
ต้องคุยต้องคุยเรื่องนั้นก่อน
ตกลงใบตกลงอะไรรอเล่นได้เลยนะเพราะห้าวันจะไม่ต้องมาอีก
เรื่องนั้นไง
ไม่เป็นไรครับ
โอนคนไง
ห้าวันค่อยมา
ไม่ไม่เกมเกมก็ต้องคุยเรื่องนั้นก่อนหรือเปล่า
อ๋อเรื่องเรื่องพี่อะโอนโอนเรื่องพี่โอนเลยครับอันนี้อ่าพอดีนะครับพี่คนนี้ครับเขารู้สึกว่าจะไปคุย
ก็ก็คือตอนนี้ผมคุยมาตอนนี้คือเกมขาดสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่คือทางฝั่ง เอ็น บี เอ ขาดสองคนก็คือผมก็จะเติมหนึ่งคนไป ตอนนี้คุยกับคาซ่ากับคาบุกิมาแล้วว่าเขาไม่ติดใจเรื่องนี้ สามารถเอาเข้าได้
หมายถึงว่าตัวมองเองถูกต้องไหม
ใช่ครับ เพราะว่าผมเอาง่ายๆตอนแรกผมก็จะเข้าอยู่แล้ว แล้วคราวนี้มันมีเรื่องสล็อตทางคิงไซด์ด้วยแล้ว มันก็เลยแบบไม่อยากติด cooldown หลายรอบอะตอนนี้มัน cooldown แบบ
ถามเขาเลยถาม
เขาเขาเขาให้ครับพี่
โอเคก็
ลองถามก็ได้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ
คาซ่าโอเคครับ
ได้ถ้างั้นผมจะได้ทำเรื่องโอน
ใช่ครับ
ถ้ากรณีหม่องนะ
ใช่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 โอเคไม่น่า
ได้ครับได้งั้นก็มีอยู่ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคครับ
อีกประมาณสี่วันโดยประมาณนะครับน่าจะได้มาคุยสภาอีกรอบให้เวลาฟื้นฟูนะครับในส่วน cooldown ตามนี้ครับแยกย้ายได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณ
ครับผมครับ
อ่
แล้วใครคุยเรื่องสล็อตเพชร
มันโดนแล้วพี่
สล็อตไหนที่จะย้ายคุยกับเพชรเลย
ใช่ครับพี่
ให้น้อง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไหมครับเอ่อทำไมต้องตีอันนี้โมโหเหรอคะแหมไอสัตว์
คือ
ใจเย็นใจเย็น
แม่งหน้าทำตัวหน้าโดนด่าจัดอะ
โอ้โหเขารอแล้วหน่อยดิ
อ๋ออันนี้ขาดสล็อตอันนี้ขาดเท่าไหร่เกมคนเดียว
ขาดหนึ่งคนขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งคนถ้าไม่นับพี่หมองอะ
ขาดหนึ่งคน
โอเค
รับรับพี่แฮนไม่เข้าอ่ะพี่แฮนคิงไซอะ
เขามาสามคนนะดิไม่อยากมาคนเดียววะดิ
ใช่เขาเอามาสามเลยเหรอ
เออ
มันมีถ้าเกิดว่ามันมี protect เท่าไหร่นะไม่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งใช่ปะ
อีกสี่วันนะเพื่อน
ไม่ไม่ protect ถ้าแบบตีกันกฎใหม่ก็คือ
ตีกันจบกันเนี่ยนะ
เออจะ
เออต้องถามเนาะ
พี่เจอครับ
แต่ต้องถามเขาเรียก protect หลังจากตีจากไอ้สองแก๊งนี้จบอะ
ใช่ใช่ต้องถามว่ากี่วันฝั่งชนะกับฝั่งแพ้คนละกี่วัน
พี่ตูนครับ
ว่าว่า
ไอ้ถ้าผมตีจากสองแก๊งนี้จบผมจะได้ cooldown กี่วันครับ protect
ใช่ครับ
เออเดี๋ยว
ถ้าผมแพ้
คือตอนเนี้ยไอ้ cooldown เมื่อกี้เขากำลังตกลงกันอยู่ใช่ไหม
ครับผม
คืออยากจะให้ cooldown เนี่ยจากมูลค่าความเสียหายถูกป่าวะ
ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะสภาเขาประชุมกันอยู่
ได้พี่
อันนี้ผมขออ่าอันนี้ขอถามอะไรนิดนะพี่
ว่าไงครับ
เราจะทำยังไง
ถามเพชรเลย
เราจะทำยังไงให้เราสิบแปดคนไปชนะสี่สิบคนครับพี่
ไม่แต่เราเปิดก่อนหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยข้อแรกเลยนะเราต้องยอมรับข้อแรกก่อน
ไม่ผมก็พูดแซวๆกัน
มึงห้าวเกิน
อืม
เราก็สภาก็พยายามเต็มที่แล้วแม่งก็คือมึงก็ทำได้แค่ story เก็บความแค้นของมึงไว้อะมึงก็แค่นั้น
เราวันใดวันหนึ่งโตมาก็ได้แค่นั้นอยู่แล้ว
ไอ้ส่วนเรื่องที่ถามเมื่อกี้เนี้ย
ได้ครับกี่วันนะพี่
cooldown ได้กี่วันถ้าเขาจบ story อันนี้แล้วอะ
ผมต้องดูต้องบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องประเมินอีกรอบครับว่าความเสียหายมันเท่าไหร่
แล้วมึงก็บอกเลยเออประเมินจากความเสียหายยังไงวะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปคำนวณอีกรอบพี่เพราะตะกี้มันเพิ่งจะโหวตของสภามา
เยอะสุดประมาณเท่าไหร่อะพี่ cooldown
ตอนนี้มันสูงสุดสิบครับ
สิบวันใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอเค
ขั้นต่ำสาม
โอเค
ตะกี้ตามที่คุยเลยครับยกเว้นกรณีที่เป็นย้ำอาวุธอันนั้นสิบสี่
อ๋อแล้วอันนี้แบบกรณีกรณีอย่างนี้แบบจะเล่นได้ประมาณกี่ใบครับ
นี่น่าจะอยู่ไม่ถึงหรือเปล่า
เราเราจะไม่พูดครับจนกว่าจะถึงหน้างาน
อ๋อ
มันมันก็จะเป็นแจ็คกับควีนถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอเคครับ ก็คือไม่มีย้ำ
เราก็ต้อง เราก็ต้องรับสภาพในข้อนี้อันนี้ก็อยู่ที่คุย
โอเค
คุยที่สภาครับ
เดี๋ยวตอนคุยข้อเสนอเนี่ยที่เราเคยคุยไว้ก็คือ ถ้าเป็นแจ็คกับควีนเล่นกันเราเอามาตรฐานของแจ็คมาเล่นถูก
ถูกต้องครับ
ไม่ย้ำอาวุธใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตามมาตรฐาน
โอเค งั้นกูเล่นโอเคครับโอเคครับพี่ออกมากครับ
ไปไปเจ็ดไปไปไป
เพื่อนกูรู้แล้ว ไอเกมเล่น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 สิบใบพอเพื่อน
เออมันต้องหมุนวงล้อมันหมุนวงล้อเฮีย
ล้อเว้ย
เออมันจะหมุนวงล้อ
มันจะมีสิบถึงเท่าไหร่วะ tier แจ็คอะ
สิบถึงสามสิบป่ะ
เออก็เล่นก็เข้าตามนั้นไม่ถึงไม่มีไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบไม่ใช่หรอ tier แจ็คอะ
ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบน่าจะหนึ่งถึงสามสิบ
เยอะสุดอะคือสาม
สี่สิบสี่สิบเออเสียสิบสี่สิบสี่สิบถึงแปดสิบอะคือ tier queen tier jack ก็หนึ่งถึงสามสิบ
นี่ไงก็โดนผมเตะ
เอางี้
โดนผมเตะไง
ก็หมุนวงล้อเพื่อนก็เราเล่นแค่สิบใบพอแล้วพอสิบใบมูลค่ามันก็จะน้อยมันน่าจะแบบว่า cooldown สามวันปุ๊บแล้วเราก็แต่มึงฟังก่อนดิสัตว์
เออ
พอพอสามวันเสร็จปุ๊บขึ้น queen เลยแล้วก็ทืบแม่งต่อเพื่อน
ได้เพื่อนแล้วใส่ไม่ไม่
แต่สุดท้ายเราต้องหมุนวงล้อเพื่อนกูจะส่งละ
มึงมึงก็เปลี่ยนสีสูทแล้วก็ตีมันดิ
ไม่ไม่กูใส่ใส่ เอ็น บี เอ ไล่แทงแม่งในเลเบล
ไม่มึงก็บอกว่าห้ามทำงานข่าวไอ้เหี้ยบอกมันนะห้ามทำงาน
เอ้ยมันซื้อเรื่องโง่ๆได้ใช่ปะเดี๋ยวนี้
ห้ามทำงานในเมืองมันก็บอกมันอะ
เดี๋ยวกูให้มันไปเปลี่ยนสีสูทใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ควายห้ามเปลี่ยนสีสูทเขาพูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
ก็
ไอ้มันไม่ได้เราไม่ใช่สีเดียวกับมัน
ไม่ใช่หรอ
อะไรเพื่อนกูก็บอกงั้นกูก็ไปเก็บเงินมันแค่นั้นเองเอามาคนละสองล้านสิบล้านก็ว่า
ค่าหายใจค่าหายใจอ่ะ
ไม่จ่ายก็กระทืบมันเดี๋ยวกระทืบมันเละเลยไอ้คาบุกิเดี๋ยวกดแม่งออกไปเลยเพื่อน
เฮ้ย
กดแม่งแตกเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้เพื่อน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหม เดี๋ยวบอกไอ้แจ็คเพราะว่ายังไงเราเราประกันเราเสียได้อยู่แล้วเพื่อนไอ้เหี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ย้ำอาวุธอยู่แล้วเข้าใจปะ
ไม่ย้ำไม่ย้ำเสียแจ็คไม่ย้ำเพื่อน
ก็สมมุติว่าสามสิบใบมันก็ได้ cooldown อย่างต่ำคนชนะได้ประมาณสักเอ่อเจ็ดห้าวันถึงเจ็ดวันคนแพ้ก็สิบวันได้ประมาณนั้น แต่
ไม่ไม่ไม่ไอคนคนชนะจะไม่ได้
เออคนชนะไม่ได้ใช่ไหมโอเคสวยงั้น งั้นพอจบ story นี้เสร็จปุ๊บมึงขึ้นเดี๋ยวขึ้น queen เลย
เอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆถ้าถ้าถ้าเราซื้อเรื่องมันไม่ติดก็ไม่ต้องให้มันมีชีวิตอะเพื่อน
ขึ้น queen
มึงเออมันทำเหี้ย
กูทำได้อยู่แล้วมึงไม่ต้องพูดหรอกมึงไม่ต้องพูดหรอกว่าเรื่องเหี้ยเดี๋ยวกูซื้อเองเนี่ยเดี๋ยวกูมีในใจอยู่แล้ว จบพอจบจากเนี้ยปุ๊บขึ้น queen เสร็จปุ๊บแล้วไล่ไล่แม่งก่อนเลย เอาเหี้ยคาบุกิแก๊งแรกเลย
แก๊งแรกอะเพื่อน
เออเอามันแตกเลย
หนูเมย์อะคุณหนูเมย์อะเพื่อนคุณหนูเมย์อะ
เอามันร้องอะเพื่อน
แล้วอีกคนหนึ่งมันจะเอาใครเข้าเกม
อ่ะอีกคนหนึ่งอะมีอยู่มีอยู่ มีอยู่ในใจแล้ว
จำไว้นะเพื่อนคือ นั่นแหละถ้าถ้าพรุ่งนี้คุยว่าตกลงกี่ใบอะไรยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากเนี้ยก็เล่นแพ้ชนะไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าถ้ามันมันชนะอยู่แล้วแหละจำนวนคนสี่สิบสองต่อสิบแปด
โอ้มันชนะอยู่แล้วเฮียมันชนะอยู่แล้ว
มึงจำแค่ว่าพอแพ้เสร็จปุ๊บ อีกวันหนึ่งมาเอาคนเข้าแก๊งเลยทำอัพอัพ queen เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอัพ queen เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปซื้อเรื่องมันต่อเพื่อนเพราะว่ามันไม่มี protect เดี๋ยวกูเนี่ยกูเนี่ยจะเป็นคนซื้อเรื่องมันเอง
จริงเพื่อนมึงทำได้เพื่อนมึงสุดมึงสุดจัดอะเอาง่ายคือกูรู้มึงสุดจัด
ทำเองพี่
เพื่อนกูสุดตลอดเลยดิ
เดี๋ยวใส่ชุดเดี๋ยวใส่สูตร เอ็น บี เอ เลยแล้วก็ไล่กระทืบแม่งเลย
ได้เพื่อน
แต่ว่ามานี่ดิเรียกมาคนนี้เรียกมาทีละแก๊งอะ เอาสองหนึ่งเหมือนเดิมก็ได้นะเอาจริงอะจบแล้วเอาสองหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะ
เอาอีกรอบหนึ่งแล้วเพื่อน
แต่รอบนี้เล่นเล่นสี่สิบสี่สิบใบถึงแปดสิบใบเล่นเทลควีนรอบเนี้ย รอบหน้า เอาต่อเลย
ห้าร้อยใบอ่ะ
เอาต่อต่อ